โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในเกม Eden Avalon Legends ครับ วันนี้ฮะ เป็นอาชีพสุดท้ายที่เราจะมารีวิวกันนะครับ หลังจากที่เรารีวิวไปแล้ว 2 อาชีพก็คือเรื่องของ นักเวทและก็นักดาบครับอาชีพสุดท้ายครับก็คือเรื่องของนักธนูนั่นเองนะครับ เป็นอาชีพที่ จะเรียกได้ว่าเป็นสายหลอยนะฮะนะครับนะสำหรับนักธนูนะฮะ ก็ นักธนูเนี่ยหรือว่า Archer นะครับ stat เด่นๆของเขาคือค่า agility ครับคือค่าความเร็วนั่นเองหรือว่า AGI นะฮะหลักๆเลยนะครับ AGI นั่นคือต้องมีความเร็วนะครับเพราะว่าเร็วเท่าไหร่แรงเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกค่าหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือค่า VIT นะครับคือค่าเลือดนะครับแล้วก็อาชีพทางด้านของ Archer เนี่ยค่า critical เนี่ยจะสูงนะครับก็คือมีค่าคีเนี่ยสูงนะฮะอาชีพนี้ไม่ใช่ที่คีบ่อยคีแรงนะครับ นะฮะก็ stat อย่างที่เห็นครับตรงนี้นะครับผมโอเคนะฮะสำหรับ Archer เดี๋ยวเราไปดู skill ของเขากันบ้างนะครับว่าเขา skill มีอะไรยังไงกันบ้างสำหรับอาชีพนี้นะฮะก็ หลักๆ skill แรกๆนี่ที่เราจะได้เจอครับก็คือการยิงธนูนะฮะยิงแบบธรรมดา คือยิงแบบธรรมดาเลยยิงแบบรวดเร็วนะฮะด้วยการยิงธนูไฟออกมานะครับแล้วก็มี การยิงธนูนะครับแบบยิงแบบ multi-shot ยิงเป็น 3-4 ดอกนะฮะอันนี้ฮะคือยิงเป็นชุดๆนะฮะยิงกระจายนะฮะนะมีการยิงทีละ3ดอกการยิงที่ดอกและการยิงแบบรัวๆการยิงแบบกระจายกระจายนะครับนะมี skill หลาย skill นะครับแล้วก็มี skill เพิ่ม speed นะฮะอันนี้เป็นวาง trap นะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยลด speed เข้าไปด้วยนะครับก็คือเหมือน ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับนะเมื่อเดินช้าก็โดนเรายิงตายแน่ๆก็จะเข้าถึงเรานะครับนะนอกจากนี้ไม่มี skill อย่างเช่นแบบสูงนะ Arrow Storm นะเป็น skill ที่มีความแรงนะฮะเป็น skill โจมตีที่แรงเหมือนกันนะครับแล้วมีการ heal ตัวเองนะครับนะเป็นการ recover HP นะครับนะแล้วก็ยิงรัวๆนะอันนี้นะครับ Rapid Fire นะครับแล้วก็ Air Strike นะเป็นการกระโดดแล้วยิงนะบนฟ้านะ skill ที่ ดูจากพลังเนี่ย stat ที่บอกมานี่เป็น skill ที่แรงนะครับก็มีหลายอันนะส่วนทางด้านของ Prophecy นะครับก็มีหลายอันครับเช่น Multi Shot นะยิงแล้วเพิ่มความแรงเพิ่ม Slow Speed ทำให้เกราะแตกนะครับมีหลายอันเลยยิงแล้วเกราะแตก ยิงแล้ว slow นะฮะอันนี้ก็อัพเลยนะยิงแล้วเกราะแตกเจาะเกราะธนูเจาะเกราะอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ท่านี้ทำให้ slow นะครับก็จะสามารถเพิ่ม ความสามารถเอฟเฟกต์เข้าไปได้อีกหลายอย่างนะครับ อันนี้ฮะนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะโหดนะครับ การอัพ stat หลักๆก็คือนะฮะพลังโจมตีแน่นอนว่าต้องมีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะลงค่าการหลบหลีกนะฮะนะสายนี้สายพลิ้วหรือว่าจะเอาไปอัพ critical ก็ได้ นะครับ ก็คือประมาณ3ค่านี้เนี่ยนะครับแล้วอาจจะเอาไปอัพ เลือดนะครับถ้าเกิดว่าจะเล่นสายหลบเนี่ยก็ไม่ต้องอัพ armor ก็คือ ไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าเล่นสายเนี่ยก็ต้องอัพนิดหนึ่งนะก็คือให้โฟกัสไปที่ หลบดีกว่า ถ้าจะเล่นหลบนะครับนะฮะ ก็ให้โฟกัสไปที่เป็นค่าไปนะครับ แต่ว่าก็อัพได้นะถ้าเกิดต่อแต้มสปิริตเราเหลือและตังเราเหลือนะครับนะฮะอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองไปลุย dungeon กันดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงนะสำหรับอาชีพตัวนี้นะครับ Archer นะฮะโอเค ตัวนี้เนี่ยถือว่าอาชีพที่ฆ่า monster ได้เร็วนะ เพราะว่ายิง skill ได้รวดเร็วทันใจนะฮะ ปุ๊บปุ๊บเร็วเร็วเร็วไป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 โอเค นะฮะเอาละนะขอสักที่หนึ่งจุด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  โอเคถึงละถึงละ โอเคฮะฉากนี้แหละนะครับไปเราเล่นแต่ฉากนี้ฮะ ต้องเล่นอาชีพ ตรงนี้ครับโอเคมาดูกันครับว่า skill ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะอันนี้ก็คือ skill ยิง ยิงครับนี่ฮะยิง ยิงครับยิงเข้าไป skill มีแต่ยิงฮะโอ้แล้วแป๊บเดียวอ่ะ monster ตายหมดแล้วนะฮะถือว่าเป็น skill ที่แรงมากครับนะจะทำอะไรเลย อันนี้เป็นท่ายิงนะฮะยิงรัวๆครับนะยิงที3ดอกนะครับ เข้ามาตรงนี้ฮะ นะฮะ นี่ครับ ส่วนท่านี้ทำให้ monster slow ครับ จะเห็นว่าจะเคลื่อนที่ได้ช้าแล้วก็ multi-shot ใส่เข้าไปครับนี่ฮะยิงกระจายครับนะ multi-shot ครับ นะซัดไป รัวๆครับนี่ฮะ ก็คือเป็นอาชีพที่ยิงมันมาก นะครับสำหรับนัก Archer เนี่ย นี่ฮะยิง multi-shot เข้าไปกระจายครับ ทีละ5ดอก7ดอกก็วานไปฮะเข้ามานะฮะ ยิงรัวๆครับไม่ต้องเข้าใกล้ฮะ นะครับ monster แทบจะไม่ถึงตัวเลยนะฮะนี่ครับมียิงแล้วก็กระโดดตีลังกากลับหลังด้วย นะครับเพิ่มความสามารถ ให้กับพลังในการโจมตีของเรานะฮะมีการยิง critical นะฮะ นี่ครับเอาไปสักทีหนึ่งฮะ นี่ครับถือว่าแรงนะครับสังเกตดูว่า monster เนี่ยแทบจะไม่ถึงตัวพอถึงตัวแล้วก็ตีลังกากลับหลังนะครับออกมาใช้ step ยิงแล้วถอยออกมาครับ นี่ครับ แต่ถ้าโดนก็เจ็บเหมือนกันเนี่ย121เนี่ยเห็น ว่าโดนแรงเหมือนกันนะครับนะเจอบอสก็ซัดเลยฮะรัวๆครับไม่ต้องมา ฮะเนี่ยยิงรัวๆเข้าไป นะฮะ นี่ครับมีมิดด้วยนะฮะก็คือตีเราไม่โดนนะครับถ้าเกิดว่าอัพหลบหลีกเยอะๆนะครับ โอเคนะครับก็นี่คือความสามารถของ Archer นะฮะก็ใครที่ชอบสายผิวชอบการโจมตีที่รุนแรงการโจมตีจากระยะไกลการโจมตี critical นะฮะก็ ให้แนะนำว่าอาชีพนี้นะครับ Archer นะเป็นหนึ่งอาชีพที่เพื่อนๆควรจะเล่นนะเพราะว่ามันเล่น ง่ายๆ monster เนี่ยไม่ถึงตัวแน่นอนนะฮะกว่าจะมายิงกว่ามันจะถึงเราเนี่ยโดนเราเป่านะครับพอมาถึงเราก็ใส่ slow แล้วก็ตีลังกายิงถอยหลังออกมานะครับโอเคนะฮะอันนี้คืออาชีพสุดท้ายแล้วที่เราจะรีวิวกันจบวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับทางด้านของทุกอาชีพเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเจาะลึกระบบอื่นๆอย่างเช่นการตีบวกการหลอมของนะฮะหรือว่าวิธีการลง dungeon หรือการใส่สล็อตนะฮะการเจาะเพชรการฝังประดับอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ระบบ arena นะครับระบบ quest ระบบ อื่นๆนะฮะ Daily Quest หรือว่าระบบ Navigator คือหลายอย่างฮะเดี๋ยวว่ามันมีอีกเยอะนะครับแต่วันนี้เนี่ย เวลาเราหมดแล้วนะครับก็ขอแนะนำแค่นี้ก็พอก่อนแล้วกันโอเคฮะแล้วพบกันใหม่นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ